รองครับอดีตแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งวันแชมเปี้ยนชิพครับเพชรดำไก่ย่างห้าดาวครับ พบกับฟลุกน้อยฟลุกบะหมี่เกี๊ยวป้องกันแชมป์ร้อยสามสิบห้าปอนด์ของมวยมันวันศุกร์ด้วยนะครับเพชรพนัสนออนุวัฒน์ยิมกับเหนือพยัคฆ์วสังวภัยคู่นี้ชิงแชมป์ว่างครับเวทีราชดำเนินรุ่นหนึ่งร้อยห้าปอนด์ด่วนเก้าเก้าสจต้งปาจีนครับพบกับขุนเดชสิทธิ์แก้วประพลนี่เป็นช่วงแรกเท่านั้นนะครับช่วงที่สองนี่สีสุดๆครับช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อยครับพบกับนาบินวีน่า muaythai ครับหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์คู่รองครับแบล็คแพนเตอร์หรือว่าจงอางดำครับวีน่า muaythai พบกับเพชรศรีนินชอไทยเศษหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ครับเพชรบึงการโรงเรียนกีฬาโคราชเจอกับเพชรรัตนะเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์และเปิดหัวครับกล้องพระจันทร์ออัจฉริยะครับเจอกับฉลามทองลูกคลองตันร้อย
อุ้ยนาบินมาแล้วขวัญใจผม
ร้อยปอนด์ร้อยวิชาครับเปิดหัวยกที่สอง
นาบินเจอใครเจอช่อฟ้า
ช่อฟ้า
ช่อฟ้านี่มีคนจองกฐินแล้วนะ สมิงเดชเขาบอกว่าอยากเจอหน่อย <laughs> เอาเดี๋ยวว่ากันครับ ดูคู่นี้ก่อนครับ เพชรพิเชษเจอกับชาติจิตติ
เริ่มยกแรกมานี่เพชรพิเชษฐ์ อาศัยจังหวะซ้ายนะครับซ้ายกับขวาซ้ายของเพชรพิเชษฐ์กับขวาของ ชาติจิตติ เรียกว่าชิงจังหวะออกกันก่อนยกแรกดูเชิงกันไปก่อนแต่ว่าชาติจิตตินี่เริ่มจะเดินขยับเข้าหาไม่รีบร้อนนะครับ มีหมัดขวาแข้งขวาเพชรพิเชษฐ์นี่โอ้ซ้ายแรงแล้วก็หัวใจนี่สุดยอดอยู่แล้วนะครับ
อืมโอ้โหตามเนื้อผ้าเลยเลยครับหลายคนเคยเห็นฟอร์มก่อนหน้านี้แล้วครับอย่างที่พี่อาลีบอกครับอาวุธหนักแรงนะครับซ้ายของเพชรพิเชษครับ ส่วนชาติจิตติเองก็ประเภท คล่องแคล่วว่องไวเลยครับ ขวาก็จริงนะครับแต่ว่าได้สองแข้งสองกาดครับตีนหน้าได้เตะได้ดีมากๆครับชาติจิตติ
เพชรพิเชษฐ์ยังขยับหลอกล่อนะครับไม่รีบร้อน ชาติจิตติเองก็มีเตะเจาะยาง สกัดเอาไว้แล้วก็มีหมัดด้วย เกมการชกยังถือว่ายังคู่ขี้สูสีนะครับ ยังดูเชิงกันเป็นส่วนใหญ่เลยครับคู่นี้
ซ้ายกับขวาครับ ยังไม่มีใครเดินแล้วครับอ่ะชาติจิตติครับเตะพับในไปก่อนครับเริ่มเน้นขึ้นแล้วครับปลายยก เพชรพิเชษครับตวัดซ้ายขึ้นไปครับติดท่อนแขนครับ อู้ฮุกซ้ายครับใช้ความเร็วจังหวะนี้ครับ
มวยขวานะครับแต่ว่าฮุกซ้ายนี่แม่นแล้วก็แรงใช้ได้เลยทางด้าน ชาติจิติ เพชรพิเชษขยับเข้าไปยังขยับหลอกล่ออยู่นะครับไม่ขยันออกอาวุธกันเท่าที่ควรยกแรกนี่ต่างฝ่ายต่างดูเชิงพอพูดจบนี่ซ้ายก็มาเลยเพชรพิเชษ ชาติจิติไม่รีบร้อนขยับเข้าหาเกรงกำปั้นแน่นเหมือนกันเพราะว่าเป็นมวยที่อาวุธแรงอยู่แล้ว ตอนนี้ชิงจังหวะแรกกันเตะเจาะยางเพชรพิเชษโอ้โหกระโดดถีบลูกนี้ก็ทำได้ดีทำได้สวยเหมือนกัน มาดูจังหวะในช่วงโค้งสุดท้ายปลายยกเอาละครับเดี๋ยวมา
ตามกันต่อครับยกที่สองของคู่รองครับศึก มวยมันวันศุกร์ครับช่วงที่สองแพลตฟอร์มออนไลน์ครับ เพชรพิเชษฐ์ลูกเจ้าแม่ไทรทองกับชาติจิติ นายกปัตตบิหรือว่าอภิชาตมวยไทยครับร้อยสามหกร้อยสามแปดครับ เพชรพิเชษฐ์เป็นฝ่ายเปิดเกมครับโอ้ยดูครับกระโดดสองชั้นเลยครับจะเตะหรือจะเข่าไม่รู้ครับภาพเมื่อสักครู่นี้มองไม่ทันครับเร็วมาก
ยกนี้ออกมาเดินขยับเข้าหาบ้างเพชรพิเชษฐ์ชาติจิติออกมาชกในเกมตั้งรับ มีคอยเตะเจาะยางนะครับทำลายจังหวะเอาไว้แล้วก็มีหมัด ดูว่าเพชรพิเชษฐ์นี่ไม่สนเหมือนกันตอนนี้เริ่มเดินซ้ายโอ้ซ้ายยาวๆก็ทำได้ดี เพชรพิเชษฐ์ มาดูว่าชาติจิตินี่จะไปคุมเยอะรับเยอะไม่ได้ต้องขยันโต้นี่ยกที่สองแล้วครับ
อือหือเตะซ้ายเข้าไปครับเพชรพิเชษฐ์ แข้งขวาขึ้นมาครับชาติจิติไม่ยอมแล้วครับเตะมาเตะกลับครับ ไม่ยอมเสียเปรียบ เพชรพิเชษฐ์ขยับขยับมา ขยับลำตัวหลอกเหมือนจะวางแข้งซ้ายแต่ว่ายังไม่มีจังหวะครับ ครับจะถีบถีบไม่ได้ครับจังหวะไม่ให้ เนี่ยขยับหลอกครับเพชรพิเชษฐ์นี่ครับไม่ต้องหลอกเลยครับไม่ต้องขยับครับชาติจิติ ยกได้ก็ซัดขึ้นไปเลยครับกรรมการไม่อยากดูแล้วครับยืนจดจดจ้องจ้องกันแบบนี้ครับเต้นกันไปกันมาสับมือให้ทั้งคู่ชกกันได้แล้วครับอ่ะ
อย่าไปสงวนท่าทีเยอะครับ คิดแล้วทำเลยครับแข้งขวาของชาติจิติ เพชรพิเชษครับแบกแข้งซ้ายเดินเข้าหาครับซ้ายเตะข้างล่างครับ
เรียก เรียกว่าเพชรพิเชษนี่พอเดินเข้าไปเดินช้านี่จะโดนแข้งขวาเหมือนกันแต่ว่าเวลาเดินขยับออกอาวุธเลยนี่แข้งซ้ายก็ทำได้ดีตอนนี้ชิงจังหวะออกกันซ้ายกับขวา ชาติจิตินี่มีเตะขวาต่อยขวา เพชรพิเชษขยับเข้าไปซ้ายจะทำงานหรือเปล่าโอ้มีหลอกเตะเจาะยางด้วยครับดอกนี้
ทันกันแล้วครับคู่นี้ครับอยู่ที่จังหวะครับ ซ้ายกับขวานี่ครับขวาแม่ไม่ถึงครับห่างไปหน่อยครับ ชาติจิติอ่ะดอกแรกห่างดอกสองนี่เน้นขึ้นแล้วครับเข้าด้วยขวาซ้ายมาครับเพชรพิเชษฐ์ พอโดนเตะเข้าก็ต้องเอาคืนแล้วครับ
เรียกว่าตอนนี้ต่างฝ่ายต่างเริ่มที่จะออกอาวุธกันแล้วโอ้โหเจาะยางขยับขยับหลอกจะเตะชายโครงแต่ว่าเจาะยางไปก่อน
เขาเรียกว่าหลอกสายตาครับ
เดินเข้าหาครับ ตีหน้ายักษ์ขู่โอ้
โอ้ย
ดอกนี้เข้าไปครับ
มึนครับดูครับดูสีหน้าครับยังมึนอยู่เลยครับเพชรพิเชษฐ์กรรมการต้องนับครับดูครับไม่ไหวครับจบเลยครับโอ้โห
โอ้เร็วมากครับผมดูไม่ทัน
เดี๋ยวต้องดูภาพช้าเลยครับว่าโดนอะไรครับไม่แต่ว่าลักษณะแบบนี้น่าจะโดนเตะครับจังหวะวางแข้งของชาติจิติ
รู้ว่าเตะสูงแค่นั้นแหละ
แต่ว่านี่แหละครับ
การเตรียมตัวเป็นรองนะ
โดนอะไรไม่รู้ครับแต่ว่าชนะไปแล้วครับยกสองครับชาติจิติอภิชาติมวยไทย